Okay, the A. Can you read A, please or not? Okay, I agree. I read. Jamie can't drive a car. Which one? Which picture? Okay, which one? Where do you have to put A? For example, Mark. This is F, right? See so F. Mark and Paul can play volleyball. So see, Mark and Paul can play volleyball. See, and A is. j a m i e can't drive a car which picture is it อ uh, ่ which is a you can match also ยกเส้นก็ไ okay. ด okay. ้หรือจะเขียนตัวเอก็ได้นะอืมโอเคเขียนตัวเเขียนตัวเในในรูปไหนดีคะ j จมี่ can't drive a car แล้ว <Sales> ่า j จมี่ขับรถไม่ได้อ่าเจมี่เจ็บขาอยู่เห็นไหมเห็นรูปไหนเอ่ย ตัวไหนคะขับตัวไหนเจ็บขาเห็นไหมขับรถยังไม่ได้เจอยังโอเค r ร g ์ t อเนาะอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวครูเขียนให้ไม่เป็นไรคะ่ะโอเค this one ไม่เป็นไรลากเส้นก็ได้นะเดี๋ยวครูทำให้ถ้าหนูอยากพิมพ์หนูก็กดตัวตัว,ต,วตัวที่สามนะปุ่มที่สาม Text แล้วก็พิมพ์แบบนี้ลงไปได้นะคะแล้วแต่เนาะ Okay, B, Steve can roller skate. Steve can roller skate. Which one is it? Ah, roller skate. roller mm skate. -hmm. Very good. Your English is like very good. Yeah, I don't see any problem right now. Just you need to, you want more words, right? Mm, B. Okay, maybe lie though. อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวครูลากให้เนะาะลากอย่างนี้ก็ได้ลูกเนี่ยเห็นไหมยอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมยอย่างนี้ไหมอ่าโอเค can you read C please try read C C อ,อ่านอ่านข้อ C ิ David อ่ะพูดตามครู David David can read and write แ a ร์ริสนั่อโอเคแปลว่าอะไรลูกเดวิดอ่านแล้วก็เขียนได้เดวิดอ่านและเขียนได้ Which picture good โอเค D Can you read D please แนนแนนสีถ้าไม่อยากให้มันอ่านไม่ออกหนูก็ไม่ต้องขีดเส้นทับมันเนาะขีดเส้นไปรอบๆดีกว่าโอเคแนนสี okay, Speak. Ah Nancy. Uh, Nancy. Nancy. Draw clouds. Uh, Nancy can draw clouds. Nancy what make die? Uh, Nancy what make die? Which picture is it? โอเคเนเวอร์มายน์อีทอมแคนเพลช์เชสทอมแคนเพลชเชสรูปไหนทอมเล่นหมากรุกได้แวร์ร uh ิเกอร์อ่าแคนยูส์รีพีทไหนพูดตามทอมแคนเพลชเชสทอมแคนเพลชเชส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 โอเคแคนยูรีดเอฟ มาร์คมาร์คและแคลร์ค่ะโอเคเพลสเรย์เอฟอ่านอ่านเอฟค่ะลูกมาร์คและพอล can play volleyball มาร์คและพอลแอนด์แคลร์แอนด์แคลร์ volleyball อ่ามาร์คและพอลเล่นวอลเลย์บอลได้โอเคจีเพลสลิตเตอร์อะไรลูกลิตเตอร์เบิร์ด can't fly ได้อ่าลิตเตอร์เบิร์ด can't fly ข้อจี Little bird can't fly very good นกน้อยบินไม่ได้เพราะว่าตัวเล็กอยู่เนาะใช่อาหนูมีคำถามอะไรไหมวันนี้ do you have any question n นเนาะโอเค nice to meet you today okay see you next time alright l i think on Saturday okay <Yeah. S 1> have nice week e n d bye By e bye, bye. Okay. Thank <laughs> <laughs> you. <laughs> <laughs> <laughs>